สำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์สาขานางรอง ตั้งอยู่ที่ถนนโชคชัยเดชอุดม อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ การเดินทางมีความสะดวก มีป้ายบอกทางอย่างชัดเจน สามารถใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะ ปัจจุบันมีปริมาณเอกสารสิทธิ์มากกว่า 100,000 แปลง ในปีที่ผ่านมามีสถิติผู้ใช้บริการกว่า 30,000 รายต่อปี มีการจัดเก็บค่าธรรมเนียมภาษีอากร 53 ล้านบาทต่อปี เรามีความมุ่งมั่นในการให้บริการประชาชนโดยไม่หยุดพักเที่ยง การจัดสถานที่ให้บริการมีความเหมาะสม มีจุดรับส่งผู้พิการ มีทางลาด ราวกันตก วีลแชร์ ประตูอัตโนมัติ มีที่พักสำหรับผู้สูงอายุและนักบวช มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการ พร้อมสัญญาณเสียงขอความช่วยเหลือ มีที่จอดรถสำหรับประชาชน มีห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะ สำนักงานที่ดินสาขานางรอง ได้รับคัดเลือก โครงการห้องน้ำสะอาดแห่งปีของสำนักงานที่ดินทั่วประเทศ ประเภทชมเชย และยังได้รับผ่านเกณฑ์มาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศ มีจุดสำคัญที่บ่งบอกอันตราย มีการออกแบบให้มีการมองเห็นอย่างชัดเจนตามหลักสากล สำนักงานที่ดินได้ตระหนักถึงสิ่งแวดล้อม มีการคัดแยกขยะ จัดทำถังขยะเปียก ลดโลกร้อน และใช้โซลาร์เซลล์ส่องสว่างบริเวณอาคาร มีการปลูกผักสวนครัว เพิ่มพื้นที่สีเขียว เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การให้บริการ มีจุดขอความร่วมมือ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัย มีจุดแรกรับคัดกรองผู้รับบริการ มีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำ ตรวจสอบเอกสารเบื้องต้น เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้คิวบริการประชาชน รอรับคิวบริการตามช่องบริการ โดยมีจอภาพแสดงผลการให้บริการ หากเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ไม่อยู่ มีปุ่มกดกิ่งเรียกเจ้าหน้าที่มาให้บริการ เจ้าหน้าที่ทุกคนมีป้ายบอกชื่อ สกุล รูปภาพ เบอร์โทรศัพท์ และไลน์แอดที่ดินนางรอง ด้านระบบงาน กรมที่ดินได้พัฒนาเทคโนโลยีสู่ระบบ Digital Transformation โดยจัดทำแอปพลิเคชัน Smart Land ปัจจุบันมีจำนวน 18 รายการ เช่น การจองคิวนัดจดทะเบียน และนัดรังวัดที่ดินผ่าน EQ Land ระบบค้นหารูปแปลงที่ดินด้วยระบบ Land Maps ระบบ e-Land Announcement ตรวจสอบประกาศสำนักงานที่ดินทั่วประเทศ การให้บริการด้วยระบบ LINE แอดที่ดิน ยังมีการให้บริการช่องทางการชำระเงินผ่านเครื่อง EDC สามารถสแกน QR Code เพื่อเป็นการลดความยุ่งยากในการชำระเงินสด สำนักงานที่ดินมีการยกระดับการให้บริการโดยใช้โปรแกรม โครงการพัฒนาระบบสารสนเทศที่ดินระยะที่ 2 กรมที่ดิน ทำให้ประชาชนได้รับบริการเกี่ยวกับการจดทะเบียนสิทธิ และนิติกรรม และการรังวัดทำแผนที่เกี่ยวกับที่ดินที่มีประสิทธิภาพ รวดเร็ว สะดวก โปร่งใส และนำเทคโนโลยีการรังวัดโดยระบบ RTK ทำให้รูปแปลงที่ดินมีค่าภูมิศาสตร์ที่ถูกต้อง แม่นยำ เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตามมาตรฐานที่ยอมรับในระดับสากล มีการบูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่น เช่น การให้บริการเชื่อมต่อฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของกรมการปกครอง เป็นต้น มีการเข้าร่วมกิจกรรมโครงการจิตอาสา โดยพัฒนาสถานที่ สำนักงานที่ดินมีการประกาศช่องทางการร้องเรียน ร้องทุกข์ ผู้รับบริการ และมอบหมายเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำทางโทรศัพท์ช่องทางต่างๆ ได้มีการจัดทำมุมเขียนหนังสือมอบอำนาจ และจัดทำ QR Code ไว้ให้บริการผ่านระบบมือถือ ยังได้มีการจัดทำสารานุกรมที่ดิน รูปแบบอิเล็กทรอนิกส์สำหรับประชาชน และมีคอมพิวเตอร์ Wi-Fi ไว้บริการ ผู้รับบริการสามารถประเมินความพึงพอใจต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ เพื่อพัฒนาการปฏิบัติงาน และเป็นขวัญกำลังใจต่อเจ้าหน้าที่ สำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์สาขานางรอง ได้คำนึงเสมอว่า Service Mind เป็นหัวใจสำคัญของการให้บริการ เราจะมุ่งมั่นสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก เพื่อพัฒนาในการให้บริการประชาชน ให้ได้รับความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย โดยส่งมอบบริการด้วยใจ ให้บริการมาตรฐานการจัดการ การบริการระดับสากล จิตบริการ